สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ก็กลับมาพบเจอกับผมและก็น้องเหมือนเช่นเคยทุกๆวันนะครับวันนี้ก็พบเจอกันอีกรอบนึงนะครับเมื่อตอนเที่ยงเรากินอะไรนะ
เรากินหมูย่าง
หมูย่างแล้วก็น้ำตกนะครับตอนเย็นมาเราก็จัดส้มตำอีกหนึ่งรอบนะครับผม
เราน้ำตก นี่หมูเหลือ
แล้ววันนี้เราก็มี นี่พุงปลานะครับผมพุงปลาแซลมอนทอด
พุงแซลมอน
กรอบมานะครับอันนี้
ของมักพี่เกมเลยอะ
มีเนื้อเยอะมากคุณผู้ชมวันนี้มีเนื้อเยอะมากเห็นไหม
เนื้อหรือมัน
เนื้อ
เนื้อเหรอเออนี่
นี่เนื้อนี่ เยอะมากเลยนะลองชิมเลย นี่
โอ้เนื้อชิ้นนั้นชิ้นเดียวอันนี้ชิ้นนี้มันโอ้
สำหรับคุณผู้ชมที่ชอบแบบ มันอะบางคนก็ชอบมันปลานะ แต่มันปลาแซลมอนดี
ดีมัน เขาเรียกว่าอะไรไม่เหมือนมันหมูอะ
นี่ก็มันหมูนี่อันนี้หมู
มันหมูมันแบบ ยังไงไม่รู้อะ
เมื่อตอนเที่ยงเราก็ยังมีอยู่คุณผู้ชมเราก็มากินกับส้มตำด้วย มาแซ่บๆกันด้วยกันนะครับผม
เขาไขมันปลามันดีอยู่แล้วไหม
ใช่แล้วปลาแซลมอนด้วยเนี่ย
เหมือนที่เขาทำพี่เกมน้ำมันตับปลา
น้ำมันปลา
กินกับตำบักหุ่ง
ตำบักฮุงครับผม ตำบักฮุงแบบบ้านๆครับผม
ใครหั่นเส้น
<laughs> เขาสับ อร่อยอ่ะ
เด็ด
ปลาแซลมอน
เราไม่ได้กินนานแล้วนะ
ปลาแซลมอนจากท้องทะเลนอร์เวย์ครับผม
น้ำเวิร์
ปลาแซลมอนที่ดีที่สุด
ต้องที่นี่ แต่ซื้อที่อุตรดิตถ์
ก้านตูนนน
โอเค
ก้านตูนมีวันนี้มีก้านตูนผักบุ้งครับผม ผัก ส้มตำวันนี้เราตำเองนะครับผมอาจจะเครื่องไม่ค่อยครบเท่าไหร่เพราะว่า
อร่อยนะเราตำเองรู้สึกว่ามัน
แต่นนตำไม่ได้ไม่อร่อยหรอกผมต้องมาตำซ้ำอีก
คือมันน้ำตาลไม่มีอะคุณผู้ชม
มีน้ำตาลแต่ไม่มีน้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลตายจืดๆนะ กุ้ยยากกันหรอ
แล้วทำไมพี่ตำแล้วปุ๊บพี่ตำอร่อยอ่ะนนตำไม่อร่อย
ไม่เกมใส่หวานไง มันก็เลยอร่อย ผมตำโมเดลไม่ค่อยหวาน ไม่เถียงแสดงไม่ใช่
กินดีกว่า วันนี้เส้นมะละกอของเราก็จะสุกนิดนึงครับผมอาจจะเป็นสีส้มบ้างสีอันนี้บ้างนะครับ
โอ้เนื้อมันก็เยอะอันเนี้ย มันนิดหน่อยคุณผู้ชม
นี่ตอนนี้เยอะก็มีนี่ อร่อยมาก
พริกอะไรเนี่ย มันเผ็ดอย่างเงี้ย
วันนี้ใจพริกเม็ดน้อยตำครับผม เม็ดน้อยตำมันเผ็ดมาก
ดูคำสองคำรู้เลยว่าเผ็ด จี๊ด
เย็นปุ๊บ ยุงก็เริ่มมาแล้วครับ
ก็จะดีวันนี้ไม่มีแมงวัน แมงวันหาย
ปลาอร่อยมาก เนื้อแบบ
เนื้อเยอะนะ มันเป็นบางชิ้นอะที่มีมันเยอะเพียง แต่นี่โอ้โหเนื้อนี่
ผมกะว่าจะให้มันกรอบกว่านี้นะเนี่ย เรารีบกินไปหน่อย
มันจะมืด หนังกรอบ
ส้มตำจัดยากจัง
เส้นมันเริ่มสุกอ่ะ มันลุย โอ้มีก้างด้วยตรงท้อง
บุ้งก็มีครับ
แปลกนะพี่เกม เนื้อมันเอามาทำสุกไม่อร่อยแต่ท้องเอามาทอดอร่อย
มัน
ใช่ เคยกินอยู่แซลมอนสุกเนี่ยแปลกๆไงไม่รู้ไม่อร่อยเลย
อันนี้เราก็มาดองได้นะ เนี่ยใช่
พุงดองเลยนะ
เอามาดองเลยเนี่ย
ไม่เคยกินสักที
วันนั้นเพื่อนมาครับผมแล้วผมมีอยู่ในตู้ผมดองให้เพื่อนกินเพื่อนติดใจเลย เนี่ยพุงปลาแซลมอนดองมันๆอ่ะ แล้วเนื้อมันเยอะเห็นไหม เวลาเราทอดมันจะหดนิดนึง
ตอนยังไม่ทอดชิ้นใหญ่กว่านี้เยอะนะ
ใช่
แบบ เหลืองทองอร่าม
หมูก็มีนะ เบื่อแล้วกับหมู
<laughs> มีอาหารใหม่แซลมอนอ่ะ
นี่แหละนะเขาบอกว่า ได้กินของใหม่และลืมของเก่า
ก็ไม่เคยฟังเพลงอ่ะ
นะ
ได้ใหม่แล้วลืมเก่า
นั่นน่ะเดี๋ยว นนท์ก็เป็นหนึ่งในนั้น
ก็เหมือนพี่เกมอะครับ
อ้าว
ได้ใหม่ก็ลืมของเก่าไปแล้ว <laughs> ไม่ต้องมานนดอกคือกันนั่นแหละ <laughs> ไม่เถียงอ่ะก็ถูก เนาะ
ของใหม่เหรอไม่ของเก่าเหรอจะสู้ของใหม่
ธรรมดาครับ
ของใหม่ซีซัดกว่า พูดถึงอะไรวะของใหม่ในของ
ของสด ของสดของใหม่อาหาร
อาหาร
ก็ยังบอกเรื่องหมูเนี่ย
อาหาร
อาหาร ให้เป็นอะไรอ่ะ
นี่
อันนี้ยังกินอยู่
มันโน้ม เวลาไปโดนน้ำส้มตำอ่ะ
ดึกดึกแล้วยุงเต็มเลย
มันดึกตรงไหนวะ
เย็นมันเย็นอากาศเย็น แต่พูดถึงมันเยอะอยู่นะ
มันเยอะมันชิ้นใหญ่ จากใส่น้ำมันในกระทะน้อยเดียวคุณผู้ชมกลายเป็นน้ำมันในกระทะเต็มเลย
ใช่
มันปลาแซลมอนออกไป ได้น้ำมันปลาไปแล้ว วันนี้เจ็บหงอก เจ้าใจไปเท่าไหร่เพื่อน เคี้ยวของเหนียวแข็งไม่ได้เลย ว่าจะหามาปลูกสักต้นข้านตูน กินส้มตำบ่อยครับ
มันโตเร็วนะไอ้ต้นเนี่ย
เดี๋ยว
ซื้อมากินรอบนั้นก็ติดใจมาถึงวันนี้ ท่านตูน
ไม่คนกินมาตั้งแต่เด็กแล้ว
ถ้าปกติเราเอาอันนี้มาเพิ่งมาเริ่มกินไง แต่ตอนอันนี้เราปกติเราก็กินปกติ ถ่ายคลิปเราเพิ่งเอามากิน
ไปวันนี้ก็มืดแล้วครับผู้ชมเราก็จะขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ตอนนี้ก็มาพบเจอตอนเย็นๆครับผมกินอร่อย
พุงแซลมอน
หมูแซลมอนอร่อยมาก <coughs> หมูนี่ไม่ได้แตะเลยครับผมหมูแต่ตอนเที่ยงเดี๋ยวพบเจอกันในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ผมน้องก็จะขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมขอตัว ไปหั่นหมูหั่นปลารอ
ไปกินน้ำก่อนตอนนี้เผ็ด
โอเคครับผมสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับบ๊ายบาย